สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในสวนทุเรียนนะคะ เราจะมาเสริมรากทุเรียนกันค่ะ ทุเรียนต้นเล็กนะคะ ที่ปลูกไว้ ปีกว่าๆแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำการเสริมรากกันค่ะ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันบ้างนะคะ แล้วก็บิดใบออกนะคะ อย่างนี้ค่ะ เราจะเอาต้นนี้นะคะ ซ้ายมือเนี้ยเป็นต้นหลัก แล้วก็ขวามือเป็นต้นที่เราเอามาเสริมรากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการกรีดค่ะ เราก็ทำการกรีดตรงนี้นะคะ ที่เราจะให้ติดกันนะคะ นี่นะคะ เราก็กรีดตรงนี้ ในส่วนที่เราอยากจะให้ติดกัน ตรงนี้นะคะ เรากรีดไปให้ถึง ลอกเนื้อเยื่อออกนะคะ ลอกเปลือกตรงนี้ออกค่ะ นี่ค่ะ จะเห็นนะคะ ตอนนี้นะ แล้วต้นที่เราจะให้ติดกัน เราก็มากรีดเหมือนกันค่ะ เราก็มาทาบให้ติดกันตรงนี้ว่ามันต้องติดกันตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็กรีดตรงนี้เลยค่ะ พอเรา กรีดเปลือกทั้งสองต้นนะคะ ได้ตามที่เราต้องการตามจุดที่เราตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็อย่างตรงนี้เราใช้เชือกนะคะ เราจะให้ทาบกันตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะเอาเชือกมามัดไว้ก่อนเลยค่ะ ด้านบนนะคะ มัดไปก่อนให้ติดกันค่ะ มัดหลวมๆไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ก็ด้านล่างนะคะ ด้านล่างอย่างตรงนี้ เราก็มัดตรงนี้ไว้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราให้ติดกันตรงนี้ เราก็มัดไว้ก่อน เราก็เอาผ้าเทปนะคะ เทปใสที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ เราดูนะคะ ตรงนี้มันติดกัน เราไม่ ให้มันเอียงเอียงนิดนึงก็ได้ค่ะ เราก็เอาผ้าเทปนะคะ เทปใสที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ เราดูนะคะ ตรงนี้มันติดกัน เราไม่ ให้มันเอียงเอียงนิดนึงก็ได้ค่ะ หลังจากเรา เสริมรากเลยนะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาอีกต้นหนึ่งมาเสริมเป็น3รากได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ พอเราเสริมเสร็จแล้วนะคะ กิ่งเนี้ยค่ะ ด้านลำต้น ของต้นที่เรานำมาเสริมเราจะเอาต้นนี้ไว้เป็นต้นหลักต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่เรานำมาเสริมเราก็ตัดเลยค่ะ นี่ค่ะ เราตัดให้เหลือไว้สักกิ่งหนึ่งนะคะ ใช้กรรไกรตัด ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตัดยอดออกนะคะ ให้เหลือไว้นิดนึง บางคนเขาจะตัดออกหมดเลย แต่ของเราเราเหลือไว้ นี่คือต้นทุเรียนที่ทำการเสริมรากไปประมาณเกือบ2 ปีนะคะ แล้วก็ จะเห็นว่ามี3ราก3เป็นต้น1ต้น ต้นหลัก1ต้นแล้วก็เอามาเสริมอีก2ต้นนะคะ เป็นทุเรียน3รากค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ทุเรียนต้นนี้จะไม่ค่อยแข็งแรงค่ะพอเสริมรากไปแล้วรู้สึกว่าเติบโตแข็งแรงไวนะคะ แต่ข้อเสียของเราที่เสริมตอนนั้นก็คือ เอาเมล็ดมาวางใกล้เกินไปค่ะ ก็เลยทำให้มันชิดไปหน่อยค่ะ ตรงบริเวณตรงนี้นะคะเขาบอกว่าที่จริงให้ห่างกันเป็นสักศอกหนึ่งอะไรเงี้ย20 เซน30 เซนเป็นโน้นนะคะ เพราะสักพักหนึ่งมันจะเบียดกันเร็วขึ้นเนี่ยค่ะ